โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม S M T E โรงเรียนผดุงนารี เปิดรับสมัครนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ สมัครด้วยตนเองที่โรงเรียนผดุงนารี ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติผู้ที่จะสมัครเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ต้องเป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หรือจบประถมศึกษาปีที่ หก ผลการเรียนเฉลี่ยสะสม ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ผลการเรียนเฉลี่ยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ผลการเรียนเฉลี่ยกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า คุณสมบัติผู้ที่จะสมัครเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ต้องเป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หรือจบมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลการเรียนเฉลี่ยสะสม ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ผลการเรียนเฉลี่ยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ผลการเรียนเฉลี่ยกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า เตรียมตัวให้พร้อม สมัครด้วยตนเองที่โรงเรียนผดุงนารี ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น